สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอยู่กับเขาครับผม มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาหาใส่หนูเก่าครับมื้อนี้ครับไม้โล่งๆใหญ่ๆครับผม ทางบ้านทีครับผม ของจังหวัดลำพูนครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปใส่หนูนะครับเนาะ คักกว่านี้
นี่บ่วงครับพี่
กัดเล็กนี่ห้อง นี่ครับสาธิต ใส่ยังไงครับฉีดน้ำยาครับ อืม อุ้ยเขาก็ใหญ่มาอีก
แม่น
มันหลายอีกคือเนาะ
หลายคักหนูนี่ คักอยู่จัดตัวมานะพี่เลย
อืม นี่ครับใส่แล้วก็ว่างถิ่มไว้ครับผม ครับครับครับจังครับมาแรงครับ เจอกันได้ครับผมมาแรงครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันน้ำมาแรงเลยครับผม โอเคครับกับทีมงานครับนี่ครับ
มาโดน
หนูตามทงหน้าครับผม
เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยมาอีกแล้วครับ โอ้ต่อเนื่องเลยครับ โอ้หนูรุ่นครับตัวนี้ครับ อือหือครับรุ่นรุ่นครับ โอ้สุดยอดเลย เลี่ยงเลี่ยงเลยเดี๋ยวนี้ อ๋อมาสิว่ามารอบแรกบ่บ่ค่อยถือกอยู่นี่วะ มาจากวง
ถึกดีที่มอง
อยู่นี่ถือกเดียว
เออ
อุ้ย
ลังนี่ถึกสองเทือแล้วนี่
มันมันครับ ไปครับผมต่อเนื่องครับ พี่น้อง
ไม่ยังไงล่ะครับจาน
อุ้ยลันนึงมานี่
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ลันได้เสื้อ
ถือแล้วถือแล้ว
ถืออยู่ครับอุ้ยพี่น้อง
เห็นแล้ว
ถืออยู่ถืออยู่ โอ้ ยินแต่เสียงนะครับบัดนี้
มันคือเก่า
หมันอีกแล้วครับ หนูยักษ์ครับ สวยๆครับผม อืมมันมันครับ ได้ต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง ปลาเข่าใหญ่ครับเนี่ย โอ้ทุ่งใหญ่เลยครับงามพร้อมครับเข่าเข่าอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะการใส่ครับผม วางไว้หมองเก่าครับ นี่ครับไพ่เซ่ครับมือนี้ครับ
รอบแรก ได้ไปแล้ว
รอบแรก ฮะ
สิบเก้าตัว
รอบแรกได้สิบเก้าตัวแล้ว ให้ผ่านมาโอ้ไม่อีกแล้วครับ
บักไงเลยแขนเลย
อู้จังครับจังครับ จังจังพี่น้อง ไม่อีกแล้วนี่ อู้ ต่อเนื่องครับติดยังต่อเนื่องครับพี่น้อง ครับครับผ่านพงครับ แน่นอนครับ ติดสามตัวสี่ตัวต่อกันเลยครับ โอ้ได้เราได้ไม้ดีเลยครับ ปลาเข่าครับคักเลยครับ
เด็ดวะ
เสยครับ
ลูกกระจอก
อุ้ยลูกกระจอกครับ
<laughs> พอได้อยู่
อุ้ยพอได้อยู่นี่ อือหือรุ่นๆครับ อุ้ย มันเป็นสิบแล้วพี่น้องนี่ แป๊บเดียวครับผม
กับยังบ่ทันได้เครื่องอยู่เด้อ
อืม มันก็ได้เครื่องวะนี่
บ่
อุ้ย กลับเป็นรอยแล้วครับนี่ครับใส่ผู้เดียวครับ ยอดเลยครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยครับผม
เฮ้ยอาจารย์
ฮะ
ไม่ใช่เงี้ยจริงเลย
เอาอีกแล้วป่ะ เอาเอาอีกแล้วครับโอ้สวยๆครับตัวนี้ครับ
ติดใหม่ๆนี่นะ
ติดใหม่ๆเลยนอนอ่อนอยู่ครับ
ยังอ่อนๆอยู่
นี่ โอเคครับ อุ้ยมันเลยครับต่อเนื่องเลยครับ สี่หาตัวเราบ่ไล่มาได้ ผลครับ โอ้มันมันครับ โอ้ แน่นอนครับผม เอาอีกแล้วบ่ยังไง
เรียบร้อยแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้มันมันครับพี่น้องครับ โอ้หลายครับหนูอยู่หน้าตรงนี้ครับโอ้อีกแล้วครับสวยๆครับผม ผู้เดียวเราซัดไปยี่สิบสามสิบตัวคือเก่าครับ มาน้ำกันรอบนึงก็สี่สิบกว่าตัวครับพี่น้อง รอบนี้ก็จัดไปแล้วสามสิบกว่าสี่สิบแล้วนี่ หากินมันครับ ผ่านขอนแก่นครับผม
คนผู้ คนผู้ให้หากินมันบ่
หากินมันครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับพี่น้อง โอ้หน้าทงเงาเลยตัวนี้ ยังทั้งเครื่องจะลง เอาเสียงยังนอกบัดนี้ นกไปแล้วครับคุณ นกเจ้าครับ พลาดผู้ใดนะครับ
อาจารย์นะอย่ามา
ฮะ
ปวดเอาหนูนี่เอากลับไปนำ
อ๋อเหรอ
มี
ติดแล้วมันนี่
ติดแล้วตัวนึง
นะครับ น้ำเต็มอยู่ตัวนี้
นั่น
เอ้าไม่แล้วครับ
โอ้ตัวงามอยู่ตัวนี้
ตัวสวยเลย หืม มาครับผมพี่น้อง ต่อเนื่องเลยครับอู้ ใส่สวยครับผม อืม ใส่สวยๆหลายโตนะนี่นี่ โอ้ฉันมายังมือเช้านี่บ่ไหวเลยนี่ <laughs> บ่ได้เลยนี่
ไอ้
ประสบการณ์ครับผม เก็บตอนสี่ทุ่มครับช่วงนี้ครับ สี่ทุ่มกับมันนี่ครับพี่น้อง ช่วงสี่ทุ่ม หากินมันครับ เขาเกี่ยวหมดแล้วครับทั้งคุณครับเหลือแต่เขาอยู่หม่องนี้แล้วครับหนูท่อนอยู่นี่หมดแล้วครับพี่น้อง ใส่เลาะขางอย่างเดียวเลยครับนี่ครับ
ลูกกระจอก
กระจอกโอ้ไม่แล้วครับ โอ้ โอ้หมันขนาดเลยครับพี่น้อง ไทยต่อเนื่องเลยครับนี่ครับ โอ้แน่นอนครับ โอ้ เหลืออีกประมาณห้าสิบกว่าหลังบ่เป็นพง
ประมาณ ประมาณนั้น
ประมาณนี้เนาะ เหลือรุ่นอีกหลายครับพี่น้องยาวๆเลยครับ
เหมือนเช้าก็มีรุ่นอยู่นะ
อืม บ่ค่อยมีไผลงหรือเปล่าไม้เนาะ ถึกมองข้ามมามั้งเนาะเนี่ยเนาะ
ขาดบ่ถึง
โอเคครับผมสำหรับไม้นี้ครับ เดี๋ยวต่ออีกไม้หนึ่งครับผมพี่น้อง โอเคครับ
ใส่สวยครับใส่สวย
ไม้แล้วครับ ใส่สวยเหรอวะ อุ้ย
กำลังงาม
หนาคุยเลยนี่ อู้ มันมันครับผม ถือว่าเด็ดครับถือว่าเด็ดครับไม้นี้ครับ โอ้สวยๆเลยครับ แน่นอนครับผมพี่น้อง โอเคครับพี่น้องรุ่นไปน้ำกันครับผม
เรียบร้อยจ้ะ
อุ้ยเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ อู้สวยๆเลยครับตัวนี้ครับ หนูรุ่นครับ อืม ออกจากป่ามาจากนี้ โอเคครับ
มีขวยมันดินี่
ไม่ควายอยู่นี่บ่ นี่หนูออกดึกจัง บ่
ไป ครับ
ไปครับ
ครับไปแล้ว มื้อเสาร์มั้งหนูหนูใหญ่
นี่ปลาเขาครับพี่น้อง ห้ามพลาดเลยครับนะครับปลาเขาครับ อาจจะมีโตนะครับนี่ครับปลาเขานี่ครับ พี่น้อง ไปครับไปครับ
โอ้เรียบร้อยบักไง
โอ้เรียบร้อยแล้วครับโอ้ หนูงามเลยครับตัวนี้ครับหนูสวยครับผม โอ้ โอเคครับ มันมันครับผม ก็นึกว่าสิใส่เลาะปลาเขาทั้งใน
หมดแล้ว
ใส่ข้างนอกเลยบ่
อือ
ไปครับ
หมดแล้ว
โอเคครับผม รอบนี้เป็นเฉยๆครับ
มันหมดแล้วอาจารย์
อุ้ย ออกตอนเช้าหรือเปล่า
ไปละถึง
มาแล้วครับ อุ้ยมาแล้วพี่น้องมาครับ โอ้มันมันครับผมโอ้ โอ้งามๆครับช่วงนี้ครับนี่ สวยๆครับผม ใกล้เต็มยามอีกแล้วครับ มันเลยครับมื้อนี้ครับ รอบแล้วเอาไปสิบเก้าตัวครับ รอบนี้ประมาณน่าจะยี่สิบแล้วครับนี่ครับ ไปครับพี่น้อง โอ้บักหลายโลแล้วครับ เกือบเต็มแล้วครับ
ระยะทาง ในในจะหลายโลระยะทาง
เนี่ยทางวนไปวนมานี่มันหลายโลครับย่างจนเมฆครับพี่น้องนี่ กลับลอยก็หลังครับ งานย่างจนเมียครับโอ้ยจ้ะ โอ้ ขนาดผมจะมาทายนะครับรอบแรกนะครับนี่ เรามารอบแล้วรอบนึงแล้ว ผมนำมาทายอีกรอบนึงครับนี่ เป็นรอบสองครับนี่ ย่างน้ำกลนขาลาแล้วนี่ โอ้ คักคัก
ยัน
แมนแมนอีกบ่ครับนี่ อุ้ยเอาอีกแล้วพี่น้อง
ใช่ล่ะ
นี่ดิ ดำคือมืออยู่นี่ โอ้ครับมันมันครับผม
ไงไง
โอ้เอาแล้วครับ โอ้หนูใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ สวยๆครับผม สวยๆพี่น้อง อื้อหือ นี่ครับวิธีการใส่ครับนี่ครับง่ายๆครับผม นี่ สองตัวเลี้ยงครับผม สวยๆพี่น้อง
เต็มลงไปอะไรเงี้ย
ผมครับ เต็มมายาเลยครับนี่ โอ้เหมือนเบาเล่นได้อพี่น้องนี่ <laughs> ของแท้นะครับ โอ้เราหากินมันเลยครับ
อ่ะครั้งสุดท้ายละ
ใช้อ้อมครับตรงนี้ครับ
มาเบิ่งกัน สิมีตัวบ่
โอ้
สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด ว่างเปล่า
โอเคครับผม